สวัสดีครับพี่น้อง อาหารใต้สไต
วันนี้พบกับผมมึนงงนะครับ
ล์โชเล่ข้าวขา
ต้นมะขามเลยครับต้นมะ
เสียบกุ้งเสร็จแล้วเราไปพม่ากัน <laughs> ไปย่างกุ้ง ง่ายเยอะ ก่อไฟ ย่างกุ้ง ง่ายเยอะ
เอ เอลยานับมันปีนับมันวานมดไม่เดามอเอา
สวัสดีครับพี่น้อง อาหารใต้สไต
วันนี้พบกับผมมึนงงนะครับ
มัดวานมดไม่เดามอเอามัดวานมดไม่เดามอเอา
นี่ครับ เราก็มี น้ำจิ้มของเราด้วยนะครับ
ก่อนจะกินอันดับแรกจำไว้นะครับ หนูๆน้องๆ
เอ วานมดไม่เดามอเอาวานมดไม่เดามอเอา
ไม่ว่าจะเปิดมือหรือว่ากินช้อน ต้องล้างมือให้ ง่าย ให้สะอาดแล้วก็ เช็ดให้แห้ง จำไว้นะครับ เด็กดีเด็กดี อืม
เอ วานมดไม่เดามอเอา
อร่อย